สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ประจำปี 2567 ตลอดทั้งปีเลย เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม เป็นการพยากรณ์แบบวงกว้างสำหรับแต่ละลัคนาราศีเราจะเน้นไปที่เรื่องของการเงินการทอง ว่าในปีหน้าการเงินของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าดวงชะตาการเงินของคุณในปี 2567 นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นั้นได้ทำการโคจรอยู่ที่ราศีเมษนั่นก็คืออยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาและกำลังจะมุ่งเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็คือเข้าสู่เรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะสมัยมองว่าในจังหวะปี 2567 นะเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากยิ่งขึ้นคุณคิดสิ่งใดคุณอยากจะลงมือทำสิ่งใดสิ่งนั้นมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์มีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าการลงทุนต่างๆ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่คุณลงทุนได้ ต่อยอดได้ ดำเนินงานดำเนินกิจการได้ หลายสิ่งหลายอย่างมันจะลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีสิงห์คะในปี 2567 อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนสุภะแต่ก็จะมีจังหวะที่เขาโคจรวิปริตด้วย คุณต้องระมัดระวังผลประโยชน์ที่มาจากทางไกลหรือว่าข่าวคราวจากทางไกลเรื่องราวที่มาจากทางไกลจะส่งความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณหรือว่าส่งปัญหามาอย่างตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรใช้สติใช้สมาธิให้มากนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะอย่าเพิ่งหลงเชื่ออะไรง่ายๆแต่ถามว่ามันจะมีแต่ข้อผิดพลาดหรอไม่ใช่ค่ะนะคะข่าวที่ ดีๆเนี่ยก็มีมาเช่นเดียวกันงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอายุผู้สูงวัยงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจะมีกะเกณฑ์ที่ดีเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะในระยะปี 2567 นะมันค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะโอกาสทางการงานจะขยับดีและมันก็ส่งผลทำให้โอกาสทางการเงินนั้นขยับดีตามไปด้วยนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังไม่มีงาน ปี 2567 เริ่มเลยนะคุณต้องหางานแล้วก็ต้องหาให้มันหลากหลายด้วยนะไม่ได้หมายความว่าคุณตกงานตอนนี้แล้วคุณจะต้องรอปีหน้าแล้วค่อยสมัครไม่ใช่นะคะ คุณเริ่มสมัครได้เลยนะคะเริ่มสมัครได้เลยโอกาสและจังหวะดีๆมันเข้ามา ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะ การร่วมหุ้นร่วมลงทุนไม่เหมาะนะสำหรับปีหน้าปี 2567 ถามว่ามันทำไม่ได้เลยเหรอถ้าจะร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครทำได้ค่ะถ้าคุณเคยเริ่มมาแล้วนะถ้าคุณได้เซ็นสัญญาได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกันมาแล้วก็ทำต่อไปได้เลยแต่ถ้าเป็นลักษณะของการร่วมหุ้นใหม่ๆเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นอย่าชะล่าใจเพราะดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาโคจรอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตานะมาอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดการถกเถียงขัดแย้งไม่ลงตัวไม่ลงรอยเธอทำมากได้น้อยเธอทำน้อยได้มากฉันทำมากฉันได้น้อยมันจะมีปัญหากันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องรอบคอบ การร่วมหุ้นร่วมลงทุนเนี่ยนะคะจะทำได้ต่อเมื่อเป็นคู่ภรรยาคู่สามีนะแต่งงานกันแล้วลงทุนธุรกิจร่วมกันทำกิจการด้วยกันอันนี้ดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการลักษณะที่ลงทุนกับเพื่อนร่วมหุ้นกับญาติต้องเพิ่มความระมัดระวังแม้แต่พี่น้องกันที่คลานตามกันมายังต้องระมัดระวังอะนะคะขอเตือนกันไว้แบบนี้ และในแง่อีกแง่มุมหนึ่งนะคะคุณมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนรักคู่รักค่อนข้างเยอะในปี 2567 บางทีหาเงินมาได้คู่ของคุณมีปัญหาหรือว่ามีเหตุอะไรบางอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้เงิน 1. สุขภาพแฟนอาจจะไม่ค่อยดีสุขภาพของคนรักคู่รักนะคะที่จะต้องหาหมอหาอยู่หายาต้องเข้าทำการรักษาต้องผ่าตัดประการที่2ทางบ้านของแฟนมีปัญหาแล้วคุณต้องหยิบยื่นมือไปช่วยให้ช่วยเหลือโดยการยืมเงินนะคะหรือว่าช่วยเหลือเป็นอย่างอื่นก็ได้เนี่ยลักษณะนี้มันก็จะมีเข้ามา ประการที่3ชาวสิงห์จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางบ่อยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้ระยะไกลต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยการเข้าสังคมค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางพบปะผู้คนลักษณะนี้นะคะดังนั้นอยากจะเตือนให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาทางการเงินเพื่อที่จะได้ไม่ติดขัด ในปี 2567 มีเกณฑ์ที่คุณจะก่อหนี้ด้วยนะคะคำว่าเป็นหนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เสียหายนะ คุณก็ต้องดูต้องพิจารณากันว่ามันคือหนี้อะไรหนี้ดีหรือหนี้เสีย แล้วหนี้เหล่านี้มันจะทำให้คุณเติบโตไหมชีวิตขยับขยายไหมบางคนกู้มาเพื่อหมุนในธุรกิจอันนี้ก็ถือว่าดีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรบางคนกู้มาเพื่อที่จะซื้อบ้านซื้อรถก็ทำได้ค่ะ นะคะจุดนี้ก็เราต้องพิจารณาเป็นรายเคสไปอ่ะไม่ได้หมายความว่าพอได้ยินว่าจะเป็นหนี้แล้วมันจะส่งผลเสียตลอดไม่ใช่แต่ถ้ากู้มาแล้วเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายอันเนี้ยมันจะส่งผลเสียอย่างแน่นอนหรือมีหนี้บัตรเครดิตแล้วคุณจ่ายขั้นต่ำตลอดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทบไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นจำนวนที่เยอะมากขึ้นนั่นเองชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องวางแผนการเงินการทอง เพราะว่าในปี 2567 เกณฑ์ในการลงทุนต่อยอดการขยับขยายมันก็ ค่อนข้างชัดเจนด้วยนั่นเองนะคะแต่ถามว่าลงทุนต่อยอดแล้วผลลัพธ์ล่ะจะเป็นอย่างไรผลลัพธ์คาดหวังได้ค่ะหวังผลได้ไม่ต้องห่วง ถือว่าเป็นปีที่คุณจะรุ่งโรจน์แล้วก็เจริญรุ่งเรืองเหมือนกันมีโอกาสที่จะได้เงินฟลุกๆมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยนะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ ตัวเลขที่มาจากทรัพย์สินบ้านรถที่ดินจะส่งผลดีให้กับคุณนะคะลองนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้รวมไปถึงเลขที่เกี่ยวข้องกับกิจการร้านค้าสำนักงานออฟฟิศประมาณนี้ ชาวสิงห์คะลำดับต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินการทองนั่นก็คือเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนที่มันดูจะมีความล่อลวงอยู่ในนั้นอาจจะมีคนมาชักชวนคุณอาจจะมีคนมาหลอกคุณหรือว่ามันแนะนำให้คุณไปทำอะไรบางอย่างที่มันได้เปอร์เซ็นต์เยอะได้ผลตอบแทนเยอะอันนี้ต้องระมัดระวังนะอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อ นะคะมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะมีมิจฉาชีพเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณแต่ข่าวดีของคุณก็คือเรื่องของมรดกคุณจะได้ทรัพย์สินได้ที่ทางได้ของมีค่าแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขบางอย่างคืออาจจะต้องแลกกับการสูญเสียอะไรบางอย่างนั่นเองนะคะอย่างเช่นญาติพี่น้องเสียชีวิตแล้วคุณได้รับอะไรมาแทนได้รับธุรกิจมาแทนนะคะต้องดูแลธุรกิจต่อจากญาติคนนี้นะคะรวมไปถึงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่หัวหน้างานคนเก่าเขาก็เกษียณออกไปคุณก็ได้เข้ารับตำแหน่งแทนการรับมรดกชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะแล้วก็โอกาสของความก้าวหน้าเรื่องของการงานก็ชัดเจนเช่นเดียวกันแต่ความก้าวหน้าที่สมัยพูดถึงเนี่ยถ้าเรามองในจังหวะของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณก็ต้องดูด้วยว่าถ้าคุณเพิ่งเลื่อนมาเนี่ยแล้วคุณจะมาเลื่อนอีกมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมคะต้องใช้วิจารณญาณด้วยแต่ถ้ายังไม่ได้มีการเลื่อนแล้วคุณเป็นแคนดิเดตที่จะมีโอกาสได้รับคัดเลือกให้เลื่อนอันเนี้ยมันน่าลุ้นน่าลุ้นมากเลยทีเดียวนะคะโอเคคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ดวงการเงินของคุณนั้นมีความคล่องตัวที่ดีนะคะการเงินปังมีโอกาสได้โชคได้ลาภลอยเข้ามานั่นเองนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ